พบปะกับท่านอีก วันนี้จะได้นำธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า กล่าวท่านทั้งหลายได้รับฟัง วันนี้พูดถึงเรื่อง ความทุกข์กายทุกข์ใจ เมื่อเรามีความทุกข์กายทุกข์ใจแล้วก็ชื่อว่าเป็นผู้มีความทุกข์เป็นไปในเบื้องหน้า ในเหตุสองอย่างนี้มันมาจากอะไรเราจะได้รับทราบ จากหนังสือพุทธพจน์หมวดธรรมเล่มที่หนึ่งพระพุทธองค์ได้ทรงตรัสกับพระอานนท์ว่า อานนท์จริงทีเดียว สัตว์ทั้งหลายผู้มีความเกิดเป็นธรรมดา ได้อาศัยกัลยาณมิตรของเราแล้ว ย่อมหลุดพ้นจากการเกิด ผู้มีความแก่ชราความเจ็บป่วยความตายความโศกความร่ำ ความคร่ำครวญ ความทุกข์กายความทุกข์ใจความคับแค้นใจเป็นธรรมดา ครั้นได้อาศัยกัลยาณมิตรของเราแล้ว ย่อมหลุดพ้นจากความแก่ความชราความเจ็บป่วยความตาย ความโศกความคร่ำครวญความทุกข์กายความทุกข์ใจความคับแค้นใจ อานนท์ข้อนั้นเธอพึงทราบ ด้วยปริยายนี้เถิด คือว่าพรหมจรรย์นี้ทั้งหมดนั่นเทียว ได้แก่ความเป็นผู้มีมิตรดีมีสหายดีมีเพื่อนดีดังนี้นะ นี่แหละถ้าเราได้มีมิตรดีมีเพื่อนดีมีสหายดี เราจะพ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจ ทุกข์กายมีอะไรบ้างอาตมาก็เห็นอย่างเช่นคนบางคนทุกข์เพราะ เจ็บป่วยทุกข์เพราะแก่ทุกข์เพราะไม่มีจะกิน ทุกข์เพราะถูกทำร้ายทุกข์เพราะถูกทารุณกรรม ทุกข์เพราะ ถูกจองจำทุกข์เพราะอะไร ถูกทำโทษต่างๆนานาในเรื่องของกายนะ อย่างเช่นเฉลยก็ทุกข์เพราะบังคับให้ทำการงานอย่างนั้นอย่างนี้อันเนี้ยเนี่ยทุกข์กาย ทุกข์ใจก็ถูกบังคับบีบแค้น ทางจิตใจเมื่อเราคิดอย่างนี้ก็ไม่ได้อย่างนั้น หรือ บังคับไม่ให้เราเป็นอย่างนั้นไม่ให้เราเป็นอย่างนี้ เนี่ยจิตใจก็เรียกว่าเป็นผู้ทุกข์ใจ ระหว่างทุกข์กายกับทุกข์ใจสองอย่างนี้เราก็สังเกตได้โยม คนบางคนอยู่ดีดีฐานะก็ดีดี อยู่ตระกูลมั่ง มั่งคั่งก็มี หรืออยู่ใน สถานที่ดีที่ปลอดภัยแต่ว่า ใจเป็นทุกข์ กายเป็นสุขแต่ว่าใจเป็นทุกข์ เหมือนกับการเป็นนักบวชเหมือนกันญาติโยม เช่นจะเป็นบวชชีบวชพระบวชเถรบวชอะไรก็ตาม กายนี้รู้สึกว่าดูเหมือนสุขสบาย แต่ว่าใจไม่สุขเลยเห็นไหมฮะบางคนนี่ กายสุขแต่ใจไม่สุขนะ บางคนนี่ก็ใจสุข แต่กายไม่สุข เส้นกายป่วยไข้กายเป็นโรคเป็นภัยอะไรต่างๆอย่างเงี้ย แต่ว่าใจนี่ได้ธรรมะคำสอนของพุทธเจ้ารู้จักปล่อยจากวางแล้ว อ้าวมันอยากจะเป็นอะไรก็เป็นอย่างเงี้ยมาไปเห็นใน ในวอร์ดของวัดพระบาทน้ำพุ ไปอยู่ ไปบวชที่นั่นแหละไปอยู่ช่วยหลวงพ่อเจ้าคุณอลงกตหลวงพ่อเจ้าคุณอลงกตที่เรารู้จักกัน ที่วอร์ดนะคน บางคนป่วยเป็นโรคมะเร็งป่วยเป็นโรคเอดส์ ไม่มีญาติพี่น้องดูแลป่วยเป็นโรคมะเร็งหมอก็ไม่รับแล้วบอกว่าไปรอตายที่บ้าน ญาติพี่น้องก็ไม่รู้จะเอาไปไหนก็เลยเอาไปฝากไว้ที่วัดพระบาทน้ำพุ คนบางคนหมอบอกว่าเนี่ยเป็นมะเร็งตับ จะต้องตายภายในสามเดือนเจ็ดเดือน แต่ว่าเขาทำใจได้ กายนี่มันจะทุกข์ก็ทุกข์ไปทำจิตใจฟังธรรมะของครูบาอาจารย์ นะใจไม่ทุกข์แต่กายนี่สิมันก็เป็นไปตามเรื่องอย่างเงี้ย คนบางคนนี่ใจไม่ทุกข์แต่กายมันทุกข์นะ จึงมีคำว่าคับที่อยู่ได้คับใจอยู่ยากนะคนบางคนไปอยู่แออัด กายแต่ว่าเขาก็มีความสุขใจ เพราะมันมีวิบากกรรมที่ทำให้เขาต้องไปเป็นอย่างนั้นต้องอยู่อย่างนั้นอย่างเนี้ย คราวนี้เหตุของความ ทุกข์กายทุกข์ใจนี่แหละมันจะเป็นทำให้เราเนี่ยเป็นผู้มีความทุกข์เป็นไปในเบื้องหน้า ภาษาพระพุทธเจ้าใช้คำว่าทุกขปเรตาเป็นผู้มีความทุกข์เป็นไปในเบื้องหน้าแล้ว เพราะอะไรเพราะเราไม่ปล่อยไม่วางจากการยึดถือ ยึดถืออะไรอย่างเช่น ยึดถือว่านั่นเป็นพ่อเราเป็นแม่เราเป็นลูกเราเป็นหลานเราเป็นบ้านเรา ชื่อนี้ของเราตระกูลนี้ของเรา รวมไปจนถึง อื่นๆใครมาว่าเราด่าเราตัดพ้อเราดูถูกเราอันนี้เป็นความยึดถือทั้งหมดทั้งสิ้นเลย เมื่อเรายึดถือแล้วในสิ่งเหล่านี้มันก็จะเป็นความทุกข์ ความทุกข์เกาะจิตใจของผู้นั้นแหละทำไมเขามาว่าเราทำไมเขามาดูถูกเรา อันนี้ก็เป็นความทุกข์เกาะจิตใจเลยที่เรียกว่ามีความทุกข์เป็นไปในเบื้องหน้า เขาจะไปอยู่ที่ไหนก็หนีทุกข์นี่ไม่ได้เพราะว่า ตราบใดที่เขายังไม่ปล่อยไม่วางจากคำ ด่าคำสรรเสริญคำเยินยอ ให้ออกจากจิตใจตัวเองได้ เพราะใครจะไปอยู่ในขั้วโลกไหน ในความเป็นมนุษย์นี้พระเจ้าก็ทรงตรัสว่าตกอยู่ในโลกธรรมทั้งแปด มีสุขมีทุกข์นะ มี ลาภเสื่อมลาภมีนินทามีสรรเสริญ มันมันเป็นของคู่โลกอยู่อย่างนี้แหละ มันมีสุขมันก็จะมีทุกข์มีลาภมันก็จะเสื่อมลาภ นะมีนินทามีสรรเสริญมีสุขมีทุกข์มันจะเป็นอย่างนี้ ใครจะหนีเขี้ยวทั้งแปดนี้ไม่ได้จะเจออยู่ตลอดแม้แต่พระพุทธเจ้าเอง ก็ยังถูกตำหนิถูกดูถูกดูแคลนต่างๆนานา แต่พระเจ้าก็ไม่ได้สนใจเรื่องนั้น แต่เป้าหมายของพุทธเจ้ามีเพื่อจะทำให้แจ้งซึ่งความพ้นจากทุกข์ก็คือพ้นจากเกิดแก่เจ็บตาย แต่เราทั้งหลายไม่เป็นอย่างนั้นนะ พอถูกดูถูกดูแคลนหน่อยก็แหมโกรธเป็นฟืนเป็นไฟนะที่พระเจ้าทรงตรัสว่า เพราะผู้นี้เป็นคนดุร้าย เป็นคนดุร้ายมาตั้งแต่เดิมเป็นคนมีโทสะมีราคะมีโทสะมีโมหะ เมื่อถูกคนอื่นมายั่วให้ โกรธก็โกรธเป็นฟืนเป็นไฟ เมื่อโกรธแล้วก็ทำร้ายเบียดเบียนฆ่าหันฆ่าฟันบุคคลนั้น อันนี้เรียกว่าเป็นผู้เป็นคนดุร้ายนะ คนดุร้ายก็มีความทุกข์ไปในเบื้องหน้านะนะแล้วก็ความโกรธนี้พระเจ้าทรงตรัสว่า ผู้ใดมีความโกรธมากไปด้วยความโกรธผิวพรรณไม่งาม นะ เต็มไปด้วยศัตรูนะ เพราะไม่ปล่อยไม่วางเนี่ย ทีนี้ในเรื่องอย่างนี้แหละเราก็กลับมาดูว่าทำไมเราถึงทุกข์กายทำไมเราถึงทุกข์ใจทำไมเราจะต้องมีทุกข์ขึ้นไปในเบื้องหน้าไม่ว่าจะนั่งจะนอน จะอยู่ที่ไหนก็ยังมีทุกข์อยู่กินก็มีทุกข์นั่งก็มีทุกข์ถ่ายก็มีทุกข์ มันเป็นทุกข์เพราะอะไรก็เพราะว่าเราไม่ปล่อยวางในสิ่งเหล่านั้น ใช้ธรรมะของพระพุทธเจ้าไปช่วยกำกับไม่ให้มันเกิดทุกข์ ด้วยการที่พระเจ้าทรงตรัสว่าให้มีสติอยู่กับลมหายใจเข้าออกบ่อยๆแล้วเราก็จะไม่ทุกข์ อย่าลืมนะท่านสาธุชนทั้งหลายญาติโยมทุกท่าน พระเจ้าว่าทุกกายเนี่ย พอจะไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ก็มีบ้าง แต่ว่าทุกข์ใจที่จะไม่ทุกข์เลยแม้แต่ ขณะแค่ลัดนิ้วมือเนี่ย กับปุถุชนทั้งหลายเนี่ย ที่ว่าไม่มีทุกข์ใจเลยหาไม่ได้ ยกเว้นแต่โสดาบันพระอรหันต์ที่ไม่มีทุกข์ใจ แล้วกายก็ไม่มีทุกข์เพราะว่าปล่อยวางในสิ่งเหล่านี้ได้อย่างเงี้ย งั้นโยมสังเกตดูวันหนึ่งเราทุกข์ใจ ทุกข์ใจแล้วก็ตามไปหาทุกข์กายเช่นบางคนทุกข์ใจก็ไปกินเหล้า ทุกข์กายแล้วทุกข์ใจแล้วก็ไปกินเหล้า ไปเที่ยวเตเสสังเสเฮฮา อันเนี้ย เรียกว่าเป็นทุกข์ทับถมนะพอทุกข์ใจแล้วไปกินเหล้าก็ต้องติดหนี้ติดเงิน เสียเวลาเสียการทำการทำงานติดโรคติดภัยเห็นไหมฮะอันนี้ก็เรียกเพิ่มทุกข์ละ จากการที่ทุกข์ใจตัวเดียวเราไปหาสิ่งที่พ้นจากทุกข์ใจเห็นไหมฮะมันก็ไปกันใหญ่เลยอย่างเงี้ย หรือคนบางคนโอ้ยทุกข์กาย เคยเจอเคยฟังอยู่เสมอโอ้ยทุกข์จังเลยกายทำการงานทั้งวันไม่ได้หยุดไม่ได้ยั้ง ไปไปพักผ่อนไปกินเหล้า อันนี้ก็ทุกข์สามตอนก็ไปอีกทุกข์ใจก็อีกต่อไปเงินก็ไม่พอ เงินเดือนจักหน้าไม่ถึงหลังเหมือนผ้าห่มผืนน้อย ตัวเราสูงนะพอดึงขึ้นคุมศีรษะข้างเท้าก็เปิดพอปิดศีรษะทางหัวก็เปิดอย่างเงี้ย เรียกบริหารทรัพย์ไม่ดีผู้เจ้าอ่ะ เนี่ยใช้จ่ายมากเกินรายรับ พระเจ้าว่าอย่าใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายฟุ่มเฟือยเหมือนกินผลมะเดื่อ แต่เธอทั้งหลายจง จำหลักไว้ว่าจงให้รายรับมากกว่ารายจ่ายเห็นไหมฮะพระเจ้าสอนอย่างนี้ ถ้าเราทำได้อย่างนี้การที่จะทุกข์เรื่องไม่มีเงินทองไม่มีข้าวของ ก็จะไม่มีเพราะว่าเราบริหารเป็นถ้าบริหารไม่เป็นทุกข์แน่นอนเลย ติดหนี้ติดสิน มากมายในสุดไม่มีเงินจะใช้ก็ถูก ล่าถูกจองจำถูกติดคุกติดตารางเพราะหนี้ที่เราไม่รู้จัก บริหาร ทรัพย์บริหารให้ดีอย่างเงี้ยก็ปล่อยหลงกับความคิดโอ้เราต้องทำอย่างนี้จะดีนี่จะดีต้องไปเปิดกิจการอย่างนั้นต้องไปทำอย่างนั้นอย่างเงี้ย แต่ว่าทำอะไรอะไรก็ตามผู้เจ้าว่าถ้าไม่มีความเพียร ไม่มีความอุตสาหะไม่มีพื้นฐานที่ดีไปตรงนั้นไม่ใช่ได้ง่ายๆนะหลายคนเป็นนักธุรกิจค้าขายล้มค้างยืนเลย อย่างธุรกิจแต่ก่อนใช่ไหม ค้าขายมือถือค้าขายคอมพิวเตอร์ ค้าขายอะไรที่เกี่ยวกับไอที เขาก็ซื้อของมากักตุนใช่ไหมแล้วก็มาขายแพงเดี๋ยวนี้ไม่มีสิทธิ์แล้วถ้าเอาของมากักตุนของรุ่นนี้ถูกไปเรื่อยๆนะถูกสามเดือนอย่างมือถือสามเดือนก็เปลี่ยนทีสองเดือนสามเดือนเปลี่ยนรุ่นเปลี่ยน เวอร์ชั่นเปลี่ยนอะไรไปเรื่อยๆถ้าใครซื้อของมากักตุนก็ขาดทุน มันทำอาหารโอ้ยเดี๋ยวเราจะทำอาหารไปขายอย่างนี้ ไปขายยังไงเมื่อ เศรษฐกิจพื้นหญ้าไม่มีกำลังซื้อจะไปขายให้ใครใช่ไหม งั้นเราก็ต้องศึกษาให้ดี ในเรื่องอย่างนี้แหละไม่ว่าจะเป็นทุกข์กายทุกข์ใจหรือจะมีความทุกข์ไปเบื้องหน้าพระเจ้าทรงตรัสว่าเป็นเพราะเราไม่รู้จัก ใช้ธรรมะมา ทำให้จิตใจของเรานั้นรู้จักปล่อยจักวาง แล้วก็ย้อนไปหาทุกข์ไม่ว่าจะเป็นทุกข์กายทุกข์ใจก็ตามพุทธเจ้าทุกข์ทั้งหลายมาจากการเกิด ถ้ามีเกิดก็จะมีอย่างนี้แหละทุกข์กายทุกข์ใจ แล้วก็มีความทุกข์ไปเบื้องหน้าอย่างนี้แหละเพราะเราไม่มีการเกิดเพราะเราไม่รู้จักอริยสัจสี่เรื่องของทุกข์ คือการเกิดเป็นทุกข์การแก่เป็นทุกข์การเจ็บเป็นทุกข์การตายเป็นทุกข์ การพลัดพรากจากของรักของชอบใจเป็นทุกข์การปรารถนาสิ่งใดและไม่ได้สิ่งนั้นเป็นทุกข์ ว่าโดยย่อแล้วการยึดมั่นในขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์ อันนี้คือทุกขสัจทุกข์ตัวใหญ่เลย ฉะนั้นพระเจ้าสอนให้เราไปรู้จักตัวนี้ก่อน เมื่อเราเข้าใจว่าไม่เราจะเกิดที่ไหนก็ตามไม่ว่าประเทศไหนก็ตามมันก็มีทุกข์ อย่างเงี้ย ไม่ว่าจะเป็นทุกข์กายทุกข์ใจนะ แต่ทุกข์กายหรือทุกข์ใจก็ตามพุทธเจ้า สอนให้เราพบเพื่อนดีพบคนดีศึกษาธรรมะเนี่ยเดินตามมรรคมีองค์แปดนี่แหละ สามารถพ้นจากทุกข์กายทุกข์ใจได้ อันนี้เป็นหลักธรรม นะขอให้ท่านทั้งหลาย ศึกษาเรื่องมรรคมีองค์แปด ให้ได้ เมื่อเราเดินตามมรรคมีองค์แปดพุทธเจ้านี่คือกัลยาณมิตรที่ดีเพื่อนที่ดี ทำให้พ้นจากทุกข์ ด้วยการประพฤติพรหมจรรย์พรหมจรรย์ก็คือเป็นนักบวชนั่นเองนะไม่ใช่พรหมจรรย์ที่เป็นหญิงสาว หรือผู้ที่สมาทานศีลห้าศีลแปดเรียกเรียกว่าประพฤติพรหมจรรย์นะ ฉะนั้นก็ขอให้ญาติโยมทั้งหลาย ผู้รับฟังทุกท่านเข้าใจอย่างนี้ ไม่มีใครหรอก ที่จะไม่ทุกข์ก็จะว่าไปเกิดเป็นเทวดาก็ทุกข์อย่างเทวดาไปเป็นมนุษย์ก็ทุกข์อย่างมนุษย์ ไปเป็นพระราชาก็ทุกข์อย่างพระราชาไปเป็นปุโรหิตก็ทุกข์อย่างปุโรหิต ไปเป็นนายกก็ทุกข์อย่างนายก เป็นผู้ว่าก็ทุกอย่างผู้ว่าเป็นนายอำเภอเป็นผู้ใหญ่บ้านเป็นกำนันอะไรก็ทุกข์ตามเรื่องไปจนถึงเป็นพระสงฆ์พระเจ้าก็ทุกข์อย่างพระ สัตว์เดรัจฉานก็ทุกข์อย่างสัตว์เดรัจฉานเพราะว่าถ้ามีเกิดเราจะมีทุกข์ อันนี้คือทุกขสัจ ไม่มีใครหนีพ้นหรอกทุกกายทุกใจความคับแค้นใจเป็นอย่างนี้แต่เราจะอยู่กับสิ่งที่เป็นทุกข์โดยไม่ทุกข์นั้นมีได้โดยที่พระเจ้าสอนให้มีสติอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออก เราจะไม่ถูกทุกข์ขบกัดเราได้ อยู่ไหนมันก็เป็นอย่างนี้แหละ จะไปเอออานนท์บอก พระผู้มีพระเจ้าแล้วหนีไปเถอะอยู่เมืองนี้มีแต่คนมาด่าไปบิณฑบาตเขาก็ด่าเอา พระเจ้าอานนท์ ปล่อยเขาเถอะเขาด่าเราไม่เกินเจ็ดวัน ไปอยู่ที่อื่นเถอะ พระเจ้าถ้าไปอยู่ที่อื่นเขาก็ด่าเราอีกแล้วก็หนีไปอีกสิแล้วก็ไปอยู่ที่อื่นเขาก็ด่าเราอีกที่หนีไปอีกแล้วเธอจะไปอยู่ตรงไหนที่ไม่มีคนด่า อานนท์เธอจงอยู่ที่นี่เถอะ อดทนต่อสิ่งนี้ แล้วเราจะอยู่อย่างไม่เป็นทุกข์ เขาด่าเราไม่ถือเราไม่เก็บคำด่าก็เป็นของเขาเองแน่ๆ เหมือนเขาโปรยขี้ฝุ่นขึ้นบนอากาศ มันก็ตกใส่หน้าเขานั่นแหละเราอย่าไปเอาหน้าไปรับ เขาด่าเราเราไม่รับมันก็ตกอยู่กับเขานั่นแหละอย่างเงี้ย เนี่ยพระเจ้าสอนอย่างนี้โยมถ้าทำโยมอยู่ทำใจได้อย่างนี้โยมจะอยู่ไหนก็เป็นสุขจะอยู่วัดก็มีสุขอยู่บ้านก็มีสุขอยู่วังก็มีสุขมันเป็นอย่างนี้นะ อาญาโยมทั้งหลายอีกประเด็นหนึ่งก็คือจงพอใจในวิบากกรรมผลกรรมที่ตนเองมีอยู่ พอใจในทรัพย์สินเงินทองคู่ครอง หรือบ้านเรือนเกียรติยศที่ตัวเองมีอยู่ นี่เป็นบุญของเราเป็นความพอใจของเราอย่าไปทะเยอทะยาน กีดกันหรือทำคนนั้นคนนี้ เราพอใจสิ่งที่เรามีและอนุโมทนากับคนอื่นที่มีกว่าเราที่ดีกว่าเราแค่นี้ก็เป็นสุขแล้วนะ ก็ขอโมทนากับท่านที่โพสต์ก็มาวันนี้มีทั้งหมดแปดท่านด้วยกัน ครับขอบพระคุณพระอาจารย์ที่นายทองด้วยที่ได้โพสต์ขึ้นมา แล้วก็ญาติโยมมาหลายจังหวัดมาจากขอนแก่นมาจาก กำแพงเพชรนะและหลายๆคนที่ได้ติดตามรับชมรวมถึงประเทศออสเตรเลียด้วยนะ นั่นก็ก็ขอโมทนา หลักธรรมที่นำมากล่าวนี้เป็นคำสอนของพุทธเจ้ามีในพระไตรปิฎก หลายค่ายด้วยกันถึงจะเป็นค่ายไหนก็ตามถ้าขึ้นชื่อว่าพุทธวจนะก็คือคำสอนที่เกิดจากปากของพระพุทธเจ้า พระเจ้าสอนมาสอนเรื่องทุกข์การเกิดเป็นทุกข์การแก่เป็นทุกข์การเจ็บเป็นทุกข์การตายเป็นทุกข์การพลัดพรากจากของรักของชอบใจเป็นทุกข์ พูดถึงรูปไม่เที่ยงเวทนาไม่เที่ยงสัญญาไม่เที่ยงสังขารไม่เที่ยงวิญญาณไม่เที่ยง รูปเป็นอนัตตาเวทนาเป็นอนัตตาสัญญาเป็นอนัตตาสังขารเป็นอนัตตาวิญญาณเป็นอนัตตา ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นตัวเป็นตนของเรา แต่เราจะยืนอยู่บนโลกนี้แสดงละครอยู่บนโลกนี้ อย่างไม่ประมาทตามธรรมของพุทธเจ้าแล้วเราจะพ้นจากเกิดแก่เจ็บตายเป้าหมายตัวนี้ แต่ถ้าโยมปรารถนาเกิดอีกก็เท่ากับปรารถนาตายไปด้วย นะก็ขอให้ท่านทั้งหลายเข้าใจอย่างนี้ไม่ได้แช่งใครให้ตายถึงไม่แช่งก็ตายเพราะว่าทุกคนเกิดมาแล้ว ได้ทำ เอ็ม โอ ยู กับความตายแล้ว พระเจ้าตรัสว่าการแก่ตายมาจากอะไรเพราะชาติคือการเกิด ที่ใดมีเกิดแก่ตายก็จะมีที่ใดไม่มีเกิดที่นั่นแก่ตายก็ไม่มีอันนี้เป็นความจริงมีหนังสือปรากฏในพระไตรปิฎกมากมาย อันโยมจะไปเกิดเป็นอะไรก็มีแก่ตายทั้งหมดเลย จะไปอยู่ที่ไหนก็พบกับสุขทุกข์เฉยๆมีหมดเลย อารมณ์นี้เป็นอารมณ์ของโลกไม่มีศาสนา สุขคือพอใจทุกข์ไม่พอใจเฉยๆยังไงก็ได้ อันนี้คือหลักธรรมะและเป็นความจริง พิสูจน์เมื่อไหร่ก็เจอเมื่อนั้นแหละ ขอโมทนา ขอกราบนมัสการลา ขอเจริญพร